พามาดูฝูงควายของดิฉันนะคะเนี่ย ก็ได้เวลาที่เขาจะ มานอนที่ ที่เขาเคยนอนแล้วนะคะนี่ก็พาลูกเดินมาเป็นแถวเลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะคะนี่ ฝูงควายของดิฉันนะคะนี่เขาก็จะ ได้เวลาที่เขาจะมา ประจำที่นอนเขาแล้วนะคะนี่ กินน้ำเพื่อที่จะเข้าที่นอนเขาแล้วนะคะเนี่ย ก็จะนอนใน ไอ้ที่นอนเพื่อที่จะไม่ให้แมลงเขามาเกาะในตัวเขานะนี่ก็จะ มี ขี้เลน มาปกปิดไอ้ที่แมลงเขาจะกัดนะคะนี่ กดติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ้านริมนาชาแนลค่ะ ค่ะมาดูฝูงควายของดิฉันนะคะนี่ ปกติ14ตัวค่ะแต่วันนี้ มาเพิ่มตัวหนึ่งเป็น15ตัวไม่รู้ ไปติดไอ้ ควายตัวผู้ไม่รู้มาจากไหนนะคะนี่มา นับดูแล้วก็15ตัวนะคะนี่ ก็จะปล่อยให้เขากินก่อนตอนเย็นเนี่ย หลังจากที่เขาพาลูกเขามา โอ้ยไปกินทั้งวันนะคะเนี่ย ตอนเย็นก็เดินมาเองเลยควายฝูงนี้ ค่ะ ก็จะพาลูกเขามากินหญ้าแถวนี้แหละค่ะนี่เพราะหญ้าเขาเยอะอยู่ ตอนกลางวันนี่ดิฉันไม่เห็นเขาเลยนะคะพาลูก ออกไปผจญภัยแถวไหนไม่รู้นะคะนี่ไปเข้าสวนเขาหรืออะไรไม่รู้นี่โอ้ บ้านริมนาชาแนลค่ะจะพาทุกท่านมาดูฝูงควายของดิฉันนะคะนี่หลังจากที่เขามากินมาทั้งวันก็ เขาก็จะมา ที่นอนเขาที่เคยนอนประจำนะคะนี่ก็พาลูก มาประจำที่เนี่ยที่เขาเคยนอนนะคะนี่ ก็จะปล่อยให้เขากินก่อนนะคะนี่ควาย14ตัวนะคะนี่ ก็เป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่งนะคะอาชีพเลี้ยงควายนี่คือเราไม่ต้องมา ซื้ออาหารให้เขากินนะคะเนี่ย ไอ้การ ไปผสมพันธุ์ของเขาเขาก็จะไปอยู่ในฝูงใหญ่ทีนี้ก็จะติด พอติดสัดเขาก็จะ รู้ที่เขาท้องแล้วนะคะนี่ไม่เคย เสียเงินไปทับ ไปไอ้ ผสมพันธุ์เลยนะคะนี่ไม่เคยเสียเงินไป ให้ตัวผู้เลยนะคะนี่ควายฝูงนี้ ปีปีหนึ่งก็เราก็จะเก็บขายได้เป็นแสนเลยค่ะควายตัวนี้ก็เป็นอาชีพที่ดีนะคะถ้าใครสนใจที่จะ มองหาอาชีพที่ ดีไม่ต้องลงทุนมาก ดิฉันว่าก็มีแต่ควายนี่แหละค่ะนี่วัวควายนะคะเป็นอาชีพที่น่า สนใจมากมากเลยเพราะดิฉันได้ทำอะไรมาหลายอาชีพแล้วเนาะ เลี้ยงหมูดิฉันก็เลี้ยงมาแล้ว เลี้ยงวัวนี่ก็เลี้ยงมาแต่ สู้อาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่ได้ค่ะแม้แต่เลี้ยงเป็ดดิฉันก็เลี้ยงมานี่ ลองทุกอย่างแล้วค่ะอาชีพทุกอาชีพ แต่ถ้าเป็นไอ้บ้านนอกเราเนาะ ก็อาชีพนี้แหละค่ะที่ดีมากเลยเนี่ย ถ้ามีไอ้ที่ปลูกหญ้าหน้าฝนสัก ครึ่งไร่หรือ1ไร่นี่ก็ สบายเลยเลยค่ะนี่ ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดนี่เราก็ต้อง มาซื้ออาหารให้เขาเนาะ แต่อาชีพ เลี้ยงควายนี่เราไม่ต้องมาสนใจเรื่องอาหารเขาถ้ามีแปลงหญ้าให้เขาหน่อยนี่สบายไปเลยนะคะนี่เก็บเงินอย่างเดียวค่ะเลี้ยงควาย เลี้ยงวัว เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะนี่ควาย ประมาณ10ตัวนี่ ถ้าจะเก็บขายสัก3ตัวเราก็เห็นเงินเฉียดแสนแล้วนะคะนี่ควาย กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อาชีพเสริมอันไหนดีๆดิฉันก็จะเอามานำเสนอนะคะเนี่ยเพราะว่า ได้ทำมากับตัวเองเลยค่ะเนี่ย ทำจนรู้ว่าอาชีพไหนที่ดี มีกำไรก็ จะบอกเลยนะคะว่า เป็นอาชีพอะไร อาชีพเลี้ยงควายนี่ ดิฉันว่าเป็นอาชีพอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยนะคะเพราะภาคอีสานเราไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ จะมองหาอาชีพเสริมที่จะพอได้เงินนี่ก็ยากอยู่ก็ มีแต่อาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละค่ะที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแค่มีวัวควายแล้วก็สบายแล้ว เก็บขายเขาปีละ 2-3 ตัวนี่ก็ถ้าไม่มีหนี้มีสินก็อยู่ได้แล้วก็สบายเลย ค่ะก็เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ไอ้ที่ลืมไม่ได้เราต้องอัดฟางไว้นะคะนี่ อัดฟางไว้หน้าฝนเพราะว่าถ้ามีฟางเยอะ ควายนี่ก็จะกินฟางโดยที่เราไม่ต้องมาลำบากไปเกี่ยวหญ้าให้มากนะคะ ก็ถ้า ท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงควายนี่ ดิฉันว่า ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะคะ ถ้า อาชีพทุกอาชีพนี่ลำบากหมดนะคะ แต่ว่าไอ้เงินที่จะ ได้กำไรเยอะนี่ก็ดูแล้วก็หายากอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ แต่อาชีพเลี้ยงควายนี่ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก ถ้าไม่ให้เหนื่อยมากเราก็อัดฟางไว้เยอะๆเลยนะคะ อัดฟางไว้เยอะๆนี่ หน้าฝนจะไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเยอะนะคะ ถ้ามีฟางเขาก็จะกิน ฟางสัก ตอนเช้านะประมาณ 2-3 ก้อนก็จะอยู่แล้ว เราก็เกี่ยวหญ้าเสริมนิดหน่อย แต่ที่บ้านของ ที่หมู่บ้านของดิฉันนี่พอ หลังจากเก็บเกี่ยวนี่ควายของเราก็จะปล่อยก็มันก็ ดีไปอีกอย่างหนึ่งเพราะเราไม่ต้องดูแลมากนะคะ ไอ้ฝูงควายฝูงนี้นี่ ปล่อยโดยไม่ต้องดูแลถึงได้ฝูงใหญ่แต่ถ้า เราไม่ต้องดูแล ทุกเวลานี่ เราก็คงจะเอาไว้เยอะไม่ได้นะคะเพราะว่า จะเป็นไอ้บางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะผูกไว้ตลอดเลยเนาะแต่ ในส่วนของบ้านเรานี่ ปล่อยได้ค่ะหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนี่ปล่อยเลยนะคะในควายฝูงนี้ ค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะถ้ามีอะไรดีๆดิฉันก็จะ มา ลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ว่า อาชีพไหนที่พอจะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ พอที่จะทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ จะได้ไม่ลองผิดลองถูกนะคะส่วนในส่วนของดิฉันนี่ดิฉันก็ว่า อาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละค่ะ ตลาดก็ไม่ยากเลยเนาะไม่ตันด้วยเพราะว่าการขายนี่ก็ ให้แต่ว่าขายนี่ อยู่ไม่ได้ถึง2 วันแล้วค่ะก็จะมี พ่อค้ามาดู วันละ 2-3 คนก็เราก็ คือมันเกี่ยงราคามันไอ้นี่ราคาได้นะคะคนไหนที่เขา พอใจในราคาที่เราตั้งได้ก็จะพูดราคาสูงๆได้นะคะก็ เป็นอาชีพที่น่า ทำนะคะนี่น่ามา ทำเป็นอาชีพเสริม แต่ในส่วนของดิฉันดิฉันว่ามันดีกว่าอาชีพหลักอีกนะคะอาชีพเลี้ยงควายเนี่ย ดีมากๆเลย เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ค่ะถ้ามีอะไรดีๆดิฉันก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ ควาย ถึงที่นอนเขาแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมานอนอย่างนี้แหละค่ะนี่ นอนในทุ่งนาเลยนะคะ ควายฝูงนี้นี่ ใช้ชีวิตอยู่ ไอ้ตั้งแต่ เดือนมกรามาถึงนี่เขาก็จะนอนอย่างนี้แหละค่ะนี่ ที่นอนเขา ถ้าไล่เข้าคอกเขาก็จะไม่ยอมไล่ไม่ยอมเข้านะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้นี่ มดอะไรก็กัดไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า ไอ้เขานอนประจำเนาะมดก็ไม่กล้ามาอยู่ด้วยนี่สบายมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะลูกน้อยของเขา นอนเลยหนูน้อยเอ้ย นี่ค่ะ จะพาทุกท่านมาดูควายฝูงใหญ่นะคะนี่ หลังจากที่ฝนตกรอบหนึ่งที่นี่บ้านเรานี่เขา ไถนากันหมดนะคะควายก็ไม่มีที่จะกินนะคะนี่พาลูกพาหลานเดิน ไปหากินหญ้าที่ไหนที่เขายังไม่ ไถนานะคะนี่เพื่อความอยู่รอดค่ะ ก็อพยพลูกหลาน ไปหากินไอ้นาของ คนที่เขายังไม่ไถกันนะคะนี่ มาดูค่ะ ควายเขายัง จะเอา ตัวรอดเนาะเพื่อความอยู่รอดเขาก็อพยพพาลูกหลาน อีก เดินทางไปหา แหล่งหญ้านะคะนี่ จะพาทุกท่านมาดูค่ะ บ้านริมนาชาแนลค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ มีกำลังใจในการลงคลิปค่ะนี่ ตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดินตามหาควาย ฝูงที่บ้านนะคะนี่ก็ไม่หาไม่เจอค่ะเจอแต่ควายฝูงใหญ่ที่เขา กำลังจะเดิน เล็มหญ้านาที่เขายังไม่ไถนะคะนี่ ก็เป็น ควายในหมู่บ้านนะคะนี่เขาก็จะเดินหากิน ตาม ธรรมชาติที่เขาเคยหานะคะนี่ก็พาลูกพาหลานเดิน หากินหญ้าค่ะนี่ ค่ะก็จะพาทุกท่านมาดู ชีวิตของบ้านเรานะคะนี่ก็จะมี การเลี้ยงควายอย่างนี้แหละค่ะแต่ละครัวเรือนเขาก็จะ มีควายไม่ต่ำกว่าครัวเรือนละ 3-4 แม่นะคะนี่ก็รวมๆก็ประมาณครัวเรือนละ รวมลูกก็ประมาณ 5-6 ตัวนะคะแต่ละครัวเรือนค่ะก็จะมี ควายนี่แหละค่ะ เวลาขัดสนเราก็จะมีควายนี่แหละที่ เป็นอาชีพ ที่เราพอที่จะ เวลาขัดสนเราก็จะขายควายนี่แหละค่ะนี่ได้ เป็นเงินที่จะจุนเจือครอบครัวนะคะ ก็เป็นอาชีพที่ดีมากเลยค่ะการเลี้ยงควายนี่ สำหรับในบ้านของเราเองนี่ ในหมู่บ้านเรานี่เขาจะปล่อยอย่างนี้แหละค่ะนี่ปล่อยเป็นฝูงใหญ่เลย ทีนี้ไอ้ควายตัวผู้นี่เขาก็จะปะปนอยู่กับตัวเมียนะคะ นี่ไม่ต้อง ของเราเองนี่ไม่ต้องมา หาควายตัวผู้มาผสมพันธุ์แล้วเขาจะผสมพันธุ์กันเองนะคะนี่ ก็จะ ฝูงไหนที่มีตัวเมีย ประมาณ 4-5 ตัวก็จะได้ คลอดลูกปีละ 4-5 ตัวนะคะ นี่ก็เป็น อาชีพที่ดีค่ะ การเลี้ยงควายนี่ อาชีพเสริมที่ดีมากเลยค่ะนี่ดีไม่ดีดีกว่าอาชีพหลักอีกนะคะนี่ดีกว่าการทำนาของเราอีกกับอาชีพเลี้ยงควาย ท่านใดที่สนใจนะคะนี่ แต่ไอ้ บางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะผูกไว้ตลอดแต่ในหมู่บ้านของเรานี่เราจะไม่ได้ผูกค่ะเพราะว่า ไอ้ มันเป็นวิถีสมัยแต่ก่อนเนาะตอนนี้เขาก็ยังไม่ ได้ปลูกของ เท่าไหร่ค่ะถ้าเขาปลูกเขาก็จะ ทำรั้วทำอะไรเนาะในส่วนของควายก็ดูแลกันบ้าง เจ้าของควายแต่ว่า ก็ยัง ดีที่ได้ปล่อยยังปล่อยอยู่ค่ะยังไม่ได้ผูกนะคะนี่ค่ะควายฝูงใหญ่เลยค่ะ ค่ะก็จะพาทุกท่านมาดูนะคะ ค่ะ กดติดตามด้วยค่ะถ้ามีอะไรดีๆก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากเลยค่ะนี่ ควาย 5-6 แม่นี่ปีหนึ่งจะขายได้ 3-4 ตัวก็ประมาณเป็นเงินเป็นแสนกว่าแล้วนะคะนี่ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนก็จะขาย 3-4 ตัวนี่ก็เป็นเงินเป็นแสนแล้วอย่างน้อยนะคะนี่ แล้วแต่ช่วงที่ควายขึ้นลง ก็เป็นอาชีพที่ดีมากเลยค่ะการเลี้ยงควายนี่วัวควายนี่ดีมากเลย